สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ <laughs> นำเมนูที่ว่าเด็กเด็กน้อยมันกินไปแล้วจ้า <laughs> เอามาเสนอเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นลาบไก่จ้ะ ที่แรกก็นึกว่าลาบหมูบ่แม่นจ้ะ อันนี้ก็เป็นยำแหนมจ้ะเนี่ยยำแหนมเด้อเนี่ยยำแหนม ยำแหนมยั่วๆจ้า เนี่ย อันนี้น้ำยำมันยายแก้วบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะเนี่ยน้ำยำมัน บ่ได้เฮ็ดเองดอกซื้อมาจ้ะ แล้วก็จะมีอัน ปลาอีหยังปลาอันนี้ปลาอันนี้อันนั่นโอ้ยดูมือข่อยเหี่ยวหมดเลย เนี่ยเป็นปลางา แล้วก็เป็นไก่ ลาบไก่ ยำแหนม กินเท่านี้แล้วจ้ะ เช้านี่ก็เลิศเลอเลิศเลิศหรูแล้ว เลิศหรูอลังการแล้วจ้า เนี่ย อ๋อ <laughs> มันคือนั่นบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้จับอันนี้ก็ได้ ต้นไอ้มะกรูดพี่น้องคอยสิซุ้มต้นมะกรูดมะกรูดโชว์ต้นมะกรูดอยู่นี่แหละทั้งปีทั้งชาติพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังถ่าย บ่มีหยังถ่าย โชว์ต้นมะกรูดกับสนามหญ้ารกๆเลยแหละ คลิปแบบบ้านๆจ้ะนะ มือก็จะงอกจะแงกจะแงกจะงอกเบิ่งสิให้เบิ่งแมวมันไปดูใดเบิด จะให้เบิ่งแมวมันไปดูใดเบิด มันหายไปใดเบิดวะ บักโซกบักปังหายไปใดเบิด มันหายไปแล้วพี่น้องมันไปใดบุมันย่างไปใส่บุ พุ่นน่ะพุ่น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 พี่น้อง บักโชค มันไปกินหญ้าแมวพี่น้อง บักห่านี่เหี่ยวเหม็น โชค เนี่ย เงี้ยวขึ้นบ้าน บักโชคขึ้นบ้าน โชค เงี้ยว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  มา มาขึ้นบ้านเร็ว เร็วโชคเร็ว โชคไปทำอะไรอยู่ ปังไปไหนปังอะ เร็ว โชค ไปกินหญ้า มันไปกินหญ้าแมวพี่น้องเออมันไปกินไอ้นั่นเพิ่นว่าเป็นอิหยังน่ะ กัญชาแมวพี่น้องกัญชาแมวพุ่นบักนั่นก็ไปกินแล้วนะบุญน่ะ มันไปกินแล้วมันก็จะ มันไปกินแล้วมันก็จะมีอาการคือคนเมาอะจ้ะมันจะง่วงเหงาเหานอนจังซั่นน่ะจ้ะ คือ มันเขาเรียกกัญชาแมวพี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยเพิ่งฮู้จากลูกมันบอก ไอ้ตัวน้อยมันบอกว่า แม่ แมวมันชอบไปกินกัญชาแมวอยู่หน้าบ้านน่ะ กัญชาแมวมีอยู่งั้น ใบเล็กๆๆๆๆ เดี๋ยวหน่อยเด้พี่น้องนะ ใบน้อยๆ น้อยๆ อยู่นั่นน่ะ เห็นไหม เป็นกัญชาแมวจ้ะน่ะ แมวมันชอบกินจ้ะ มันไปกินแล้วมันก็ง่วงเหงาเหานอน <laughs> โอ้ย ข่อยละงึดหลาย ข่อยเพิ่งเคยเห็นว่ากัญชาแมวมี ต้นมะกรูดข่อย เนี่ย เบิ่งมันหากิน มันหากินแต่ยอดอ่อนๆ เด้พี่น้อง กินแล้วมันก็จะยังสั้นแหละ คันบ่กินมันจะกระโดดไปกระโดดมา มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศดี เห็นเขาบ่นะ มือยายแก้วก็งอกแงกงอกแงกงอกแงกพุ้นน่ะ อากาศดีพี่น้องมาพุ้นน่ะ เห็นบ่ วิวงามๆ เลยเนี่ย อันนี้ถางแล้วจ้า เนี่ย หลานชายถางให้พุ้นน่ะ โอ้ย ข่อยอีแก้วย้านเกือบตาย ขี้ขึ้นสมองพุ้นน่ะ ย้าน มีอีหยังมันย่างกอบแกบกอบแกบ ข่อยบ่ได้เป็นตาหลับตานอน ยายแก้วเป็นคนกลัวผีเด้อจ้ะ <laughs> เป็นคนกลัวผีขึ้นบนหัวสมองพู้นแหล้ว นะ เขางามๆ เลยพี่น้อง อากาศ มื้อนี้อากาศท้องฟ้า เบิ่ง เบิ่ง ท้องฟ้าครึ้มพุ้นน่ะ ครึ้มแล้วก็บรรยากาศเขา เขา นี่ชายบ้านค่ะ หลาน เนี่ย บรรยากาศเขางามๆ เลยพี่น้อง เห็นบ่ งามหลาย เขียวชอุ่มเลยพุ้นน่ะ เข้ามาหมวดอาหารคือเก่าจ้ะ <laughs> ยายแก้วบ่ทันได้กิน ย่างไปย่างมาอยู่เสีย เลาะไปเลาะมาให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง เบิ่งไอ้ โอ้ย เหลือแล้ว บ่ทันได้กินเด้ แต่ก็กินน้ำเต้าหู้เด้อจ้ะ กินน้ำเต้าหู้พุ้นน่ะ ซื้อน้ำเต้าหู้มา <laughs> แก้วฟงกาแฟกลิ้งกะลอยก็ไหลไปหมดเลยนะ <laughs> แก้วกาแฟยายแก้ว กินกาแฟตอนเช้า อันนี้ลูกกินน้ำปลาร้าขยำข้าว เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่อง Keowta Phakin Channel หน่อยเด้อ ที่จะทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้ะ คลิปสั้นคลิปยาวยายแก้วก็จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ อีหล่าน้อยจ่มจ่มเด้อพี่น้อง แม่ 6 ปีแล้วบ่มีคนติดตามพอพันเลย สงสาร แม่บอกหรือเปล่าว่าสงสารหนูบ้างอะ <laughs> บอกดูจ้า งั้นแม่บอกอยู่ ก็ค่อยเป็นค่อยๆ ไปจั่งซี้จ้ะ บางคนก็เป็น บางคนก็เวิร์ก บางคนก็บ่เวิร์ก เฮาก็เป็นจั่งซี้แหละ เฮ็ดจนกว่าแม่สิแก่เฒ่าพู้นแล้วว่างั้น <laughs> เต็มตอนใดก็ตอนนั้นแหละจ้ะ คันเพิ่นสงสาร เพิ่นก็สงสารอีหล่า เพิ่นก็กดไลค์กดติดตามให้เองเด้อจ้ะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อ วันที่ 1 นี่เด้อจ้ะ เนี่ย นี่ เบิ่ง บ๊ายบาย ยายแก้วก็สิให้ปิดแท็บ เพื่อจะไปเฮงๆ ปังๆ กันเด้อจ้ะ เอาบุญเอาโชคเนาะ พันล้านตะไคร่ ไอ้ท้าวเวสสุวรรณเด้อ เอาบุญกับอันเพจ แฟนเพจ แฟนยูทูบเด้อจ้ะ เอาบุญเอาทานเด้อจ้า เพื่อแบบเพิ่นถูกแล้วเพิ่นสิโอนค่าขนมขนมให้ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ วันที่ 1 นี้ก็ฝากด้วยเด้อ ฝากอันนั้นเด้อจ้า แอมแอม มันจะผิดกฎยูทูบบ่เนี่ย ข่อยบอกอันตัวเลขเนี่ย บ่ผิดกฎยูทูบเด้อ ข่อยย้านผิดกฎยูทูบ เดี๋ยวมื้อใกล้ๆ ออกข่อยบอกเนาะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎยูทูบ ข่อยจะบ่พอพัน ข่อยจุดธูปขอพระตะไคร่กับพันล้าน บ๊ายบายเด้อจ้า ฮักสุขุทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า คันผู้ใดอยากได้ก็กดติดตามให้แหน่เด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดติดอะไรให้แหน่เด้อ ผู้ใดอยากได้วันที่ 1 นี่เด้อ บ๊ายบาย